แมงมุมทองน้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งสมดังใจปรารถนา ผลิตผลโดนใจชาวไร่ชาวนาพืชพันธุ์
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยนะครับ มาแล้วครับกับรายการแมงมุมลุยทุ่งวันนี้มานะครับ นี่คือผลผลิตจากอาหารเสริมพืชแมงมุมทองนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มาเร่งรากนะครับ ให้ราก ใหญ่รากยาวหาอาหารเก่งนะครับ แตกรวงขึ้นมานะครับ รวงใหญ่รวงยาวแล้วไปกันสุดนะครับ ไปกันสุดรวงเลยทีเดียวเชียวนะครับ ขนาดอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ดูเมล็ดข้าวนะครับ สมบูรณ์ขนาดไหนดูนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเกี่ยวแล้วนะครับ ครับแมงมุมทองตัวนี้นะครับ อาหารเสริมพืช สูตรบำรุงเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็ให้ผลผลิตเท่าที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
แมงมุมทองน้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งสมดังใจปรารถนา ผลิตผลโดนใจชาวไร่ชาวนา พืชพันธุ์ธัญญา ราคาดีมีกำไร